สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ดิฉันสิบโทหญิงราณีพาลีขันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในที่โล่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสนะคะ จะได้เสียงดังฟังชัดนะคะ อ่ะโอเค สวัสดีอีกหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้ อีฟรับบทเป็นหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของพวกเราเลยเย้แต่สำหรับวันนี้นะเราจะไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ครับผมสิบเอกก้องเกียรติมหาวงศนันท์ครับก็ตำแหน่งประจำ หมวดดุริยางค์แล้วก็ปฏิบัติราชการโรงเรียนดุริยางค์ทหารบกครับก็วันนี้ผมก็ได้นำวงสตริงของโรงเรียนดุริยางค์ทหารบกนะครับ ไปเล่นที่โรงพยาบาลพระมงกุฎงานจิตอาสาครับผม
โอเคค่ะณโรงพยาบาลพระมงกุฎใช่ไหมคะวันนี้เป็นวงของนักเรียนดุริยางค์ใช่ไหมคะโอเคค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปรอติดตามกันในช่วงต่อไปนะคะ โอเคค่ะและตอนนี้น้องๆนักเรียนนะคะก็ได้นำเราไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราตามไปเจอน้องๆที่โรงพยาบาลพระมงกุฎกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะโรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะอาคารเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษานะคะสถานที่ที่น้องๆนักเรียนดุริยางค์ของเราจะมาทำภารกิจในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าตอนนี้น้องๆนักเรียนเขาทำอะไรกันอยู่ ตามมาดูกันเลยค่ะ ค่ะและเดี๋ยวในระหว่างนี้ที่น้องๆนักเรียนบางส่วนของเรากำลังเซตเครื่องกันอยู่เดี๋ยวเราไปคุยกับน้องๆทางตรงนู้นกันดีกว่าค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็มาคุยกับน้องๆบางส่วนที่อยู่ตรงนี้กันบ้างนะคะว่าแต่ละคนมาทำหน้าที่อะไรกันบ้างค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมนักเรียนดุริยางค์อาทิตย์ศรีสุวรรณครับเป็นนักเรียนดุริยางค์ทหารบกรุ่นที่สามสิบห้าครับทับหกหนึ่งครับ
ค่ะวันนี้มาทำหน้าที่เป็นอะไรคะ
เป็นนักร้องครับ
วันนี้รับบทหน้าที่เป็นนักร้องนะคะอ่ะเดี๋ยวสัมน้องผู้หญิงบ้างแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
นักเรียนดุริยางค์หญิงณัฐวรรณ พุทธสกุล นักเรียนดุริยางค์ทหารบกรุ่นที่ สามสิบห้าทับหกหนึ่งค่ะ
วันนี้ทำหน้าที่อะไรเอ่ย
เป็นมือกลองค่ะ
เป็นมือกลองดูซะก่อน น้องผู้หญิงของเราเป็นมือกลองนะคะไม่ธรรมดาจริงๆโอเคแล้วก็สำหรับวันนี้แนวเพลงที่นำมาเล่นนะคะ เป็นแบบแนวเพลงอะไรบ้างที่แบบว่านำมาให้ผู้ชมผู้ฟังในวันนี้
อ๋อมีทั้งแนวเพลงวันนี้นะครับมีทั้งแนวเพลงเป็นแบบแนวเพลงบรรเลงครับแล้วก็เป็นเพลงร้องครับขับร้องเพลงไทยสากลลูกกรุงลูกทุ่งครับมีครบทุกแนวเลยครับวันนี้
โอ้ แนวเพลงที่น้องๆนำมาเล่นในวันนี้นะคะ มีครบทุกแนวเลยนะคะ แล้วก็ คัดเลือกเพลงกันยังไงคะสำหรับบทเพลงในวันนี้คือแบบใครเป็นคนคิดว่าจะเอาบทเพลงนี้มาร้องอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
อ๋อก็เป็นการเลือกตามความ ความต้องการของผู้ป่วยครับโดยดูอายุเป็นหลักครับเพราะว่าผู้ป่วยที่มาใช้บริการที่นี่นี้จะเป็นผู้ป่วยที่มีค่อนข้างที่จะมีอายุหน่อยอะไรแบบนี้ครับก็ส่วนใหญ่เป็นเพลงแนวลูกกรุงซะมากกว่าครับ
จะบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงสากลหรือสตริงหรือไทยนะคะ เพลงที่น้องๆคัดมาเชื่อว่าทุกท่านที่นั่งฟังเนี่ยรู้จักกันดีอย่างแน่นอนนะคะเพราะน้องๆคัดไปแล้วด้วย รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เป็นตัวแทนที่มาทำภารกิจในวันนี้ค่ะ
รู้สึกยินดีมากค่ะที่ได้มาทำภารกิจจิตอาสาที่นี่ค่ะ เพราะว่า เราได้มาเล่นดนตรีให้ญาติผู้ป่วยผู้ป่วยคุณหมอหรือพยาบาล ให้รู้สึกผ่อนคลายไปกับเสียงเพลงที่กรมดุริยางค์ทหารบกของเราได้นำมาค่ะ
โอเคค่ะ ยังไงนั้นนะคะ ในระหว่างตอนนี้น้องๆเซตเครื่องอยู่ แล้วก็เดี๋ยวในระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็รอรับชมในช่วงต่อไปกันเลยนะคะ มาสัมภาษณ์กันนะคะว่าถ้าผู้ชมผู้ฟังที่เขาน่ารับฟังกันอยู่เนี่ยเขารู้สึกอย่างไรกันบ้างนะคะสิ่งอะไรบ้างคะที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นค่ะ
เป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยนะคะ แล้วก็เอ่อทำให้เอ่อผู้ป่วยที่มาโรงพยาบาลก็รู้สึกแบบว่า เอ่อมีความสุขอะค่ะ ลืมไปเลยว่าป่วยอะค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะโอ้โหชอบประโยคนี้มากลืมไปเลยว่าป่วยถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยผ่อนคลายนะคะระหว่างที่นั่งรอนะคะ
รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จัดให้ สำหรับ เป็นสิ่งที่ ผู้ที่เข้ามาในนี้มันมีจิตภาวะที่มีความเครียด อย่างน้อยก็ได้เป็นสิ่งที่สร้างความ ส, สบายใจแล้วก็เป็นใช้เวลาในการที่จะมา บำบัดจิตใจ ระหว่างรอแม้แต่ผู้ป่วยหรือแม้แต่ญาติผู้ป่วยเองหรือแม้แต่คนที่มาทำธุระ ก็ยังมีเวลาว่างที่ จะมาฟังเพลงหรือว่ามาชื่นชมกับเสียงเพลงที่บรรเลงให้ฟังเพราะเสียงเพลงเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับ ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีรวมๆโดยรวมแล้วและที่สำคัญก็คือ ทั้งวงดนตรีและทั้งนักร้องก็ล้วนแต่มีคุณภาพที่ใช้ได้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ
ดีนะคะผ่อนคลายดีค่ะแล้วก็เคยมาฟังหลายรอบแล้วเหมือนกันค่ะก็จะส่วนใหญ่ที่รอบที่ผ่านๆมาก็จะมีผู้สูงอายุอย่างเงี้ยมานั่งฟัง มันก็มีทั้งเพลงสตริงเนาะเพลงสากลเพลงสมัยเก่าก็มีด้วยอย่างเงี้ยก็หลากหลายดีค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะเอาเป็นว่าหลายๆท่านนี้รู้สึกประทับใจนะคะกับการแสดงของเรามากขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ ได้ข่าวว่ามาแสดงครั้งนี้เป็นครั้งแรกรู้สึกกดดันไหมคะ
เอ่อนิดนึงครับเพราะว่าคนคนเยอะครับคนที่นี่เยอะครับผม
ตื่นเต้นค่ะไม่ไม่ใช่กดดันค่ะเพราะว่าเราซ้อมซ้อมกันมาแล้วมันก็ความกดดันมันก็น้อยน้อยอยู่แต่ว่ามันตื่นเต้นแทน
ระยะเวลาในการซ้อมนี่ซ้อมกันนานไหมคะ
เท่าที่ครบวงกันจริงๆก็ประมาณสองสามวันค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะพี่ๆในวงสมาชิกในวงไปภาคสนามค่ะ
รู้สึกอย่างไรคะกับการที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้น
อ่ารู้สึกว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีครับเรื่อง เรื่องของคนคนเล่นด้วยแล้วก็คนฟังด้วยครับทำทำให้คนเล่นได้มีเวทีในการมาแสดงออกครับผมแล้วก็ทำให้ผู้ผู้ฟังได้รับความสุขจากผู้เล่นด้วยครับ
ถ้ามีโอกาสอยากจะมาเล่นอีกไหมคะ
อยากอยากแน่นอนครับแต่ว่าตอนนี้อยู่ชั้นปีที่สามแล้วครับก็ไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสมาอีกไหมครับ
มาครับมายินดี
โอเคแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมอยากติดตามน้องๆเนี่ยสามารถติดตามได้ทางไหนบ้างเอ่ย
สามารถติดตามในช่องช่องทางติดตามได้ก็คือมี Facebook ครับ โรงเรียนดุริยางค์ทหารบกแล้วก็ YouTube โรงเรียนดุริยางค์ทหารบกครับ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ค่ะสิบเอกหญิงบวรลักษณ์นมสิริค่ะ
รู้สึกว่าหน้าคุ้นๆกันไหมคะท่านผู้ชม เคยผ่านเวทีประกวดอะไรมาบ้างไหมคะเนี่ย
เคยค่ะ เคยแข่งรายการชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์ค่ะ เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วค่ะ
น้องปิ๊กอัมพวัน champ of the champ นะคะพูดเลยคนนี้ เนาะโอเคค่ะเดี๋ยวขอถามหน่อยว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
ค่ะก็เป็นนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกค่ะที่อยากจะให้ประชาชนแล้วก็ผู้ที่มารับบริการนะโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้ มีความสุขแล้วก็ได้ รับเสียงเพลงจากพวกเรากรมดุริยางค์ทหารบกที่มาร่วมบรรเลงบทเพลงแล้วก็มอบเสียงเพลงให้กับทุกท่านได้รับฟังกันค่ะเราจะมาเป็นประจำทุกๆวันพุธตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึงเที่ยงตรงเลยค่ะแล้วก็จะสลับสับเปลี่ยนวงไปไม่ว่าจะเป็นวงดนตรีไทยวงดนตรีสากลวงทรีโอวงโฟร์ซีซั่นนะคะก็หรือเป็นวงผสมแล้วก็สลับสับเปลี่ยนมาเป็นประจำทุกๆวันพุธเลยค่ะ
โอ้กิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นโดยกองทัพบกนี่เองนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอบพระคุณน้องปิ๊กมากๆที่มาให้ข้อมูลขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ที่ดีแล้ว มึงนี่ก็ใจบางจังเลยนะ
โอเคค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราขอลาไปก่อนนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะสามารถติดตามข้อมูลจากพวกเรากรมดุริยางค์ทหารบกนะคะได้ที่ ดังนี้ได้เลยนะคะและสำหรับคราวหน้าเราจะมีคอนเทนต์ดีๆอะไรอีกเราติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
แล้วมันอยู่ตรงไหนวะ มีใครรู้ไหมเนี่ย อืม